สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ นี่ก็เป็นของที่เรา เหลือตั้งแต่วันอาทิตย์นะเพื่อนๆมีอะไรมั่งนี่ มีคอไปรูอย่างเดียวนะเพื่อนๆวันนี้ ขอไปรูตรงนี้ก็มีสี่มัดกว่า ก็สี่ร้อยบาท ก็มีหนวดที่เสียบไม่เสร็จอีกถุงหนึ่งหนวดนี้ก็น่าจะ อยู่ที่ ไม่ไม่เกินร้อยไม้เพื่อนๆตรงนี้ นี่ก็ เหลือกี่มัดเหลือสามมัด ก็สามร้อย เหลือเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยก็เหลือประมาณที่เสียไม่เสร็จด้วยก็ประมาณหนึ่งพันบาทเพื่อน ตอนนี้เราก็แช่น้ำแข็งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนน้ำเนาะ นี้เราก็จะทำเพิ่มเช่นเคยวันนี้เราวันจันทร์ก็จะลงสองตลาดเช่นเคยเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้ก็ฟ้ามืดอีกแล้ว ต้องรอลุ้นกันรอบเย็นเพื่อนๆว่าจะ ฝนตกหรือเปล่าวันนี้ เหมือนจะหน้าฝนเหมือนจะฝนดี แต่น้ำไม่มีนะเพื่อนๆ เหนื่อยเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้เลยเพื่อนๆ สวัสดีจ้า